รวมเลขเด็ด ครูบาบุญชุ่ม พิธีสืบชะตาหลวงอายุวัฒนมงคล 61 ปี พุทธศักราช 2568 เมื่อวันที่ 5 มกราคม 2568 ที่ผ่านมา ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโรอรัญวาสีภิกขุ อายุครบ 61 ปี 41 พรรษา โดยทางวัดพระธาตุดอยเวียงแก้ว ตำบลศรีดอนมูล อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ได้มีพิธีสืบชะตาหลวงอายุวัฒนมงคล ตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 9 มกราคม 2568 โดยมีพุทธศาสนิกชนเดินทางมาร่วมพิธีมงคลนี้นับหมื่น รวมเลขเด็ด ครูบาบุญชุ่ม พิธีสืบชะตาหลวงอายุวัฒนมงคล 2568 วันเกิดครูบาบุญชุ่ม 5 มกราคม 2508 เลขอายุพระครูบาบุญชุ่ม 61 ปี เลขพรรษา 41 พรรษา ระยะเวลาจัดงานสืบชะตาหลวงอายุวัฒนมงคล 60 ปี วันที่ 7-9 มกราคม 2568 โดยพิธีในปีนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานน้ำสรงถวายแด่ พระครูบาบุญชุ่ม เจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาหลวง อายุวัฒนมงคลครบรอบ 61 ปี พรรษา 41 ณ วัดพระธาตุดอยเวียงแก้ว อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ทั้งนี้ก่อนที่ครูบาบุญชุ่ม ข้ามมายังฝั่งประเทศไทย พุทธศาสนิกชนชาวเมียนมาได้ร่วมประกอบพิธีที่วัดพระธาตุอนเรือง เมืองพง จังหวัดท่าขี้เหล็กของเมียนมา โดยมีผู้คนไปร่วมกราบไหว้สักการะครูบาบุญชุ่มเป็นจำนวนมาก